สวัสดีครับทุกคน ผมช่องใหม่ วิถีชีวิตรักกะเหรี่ยงนะครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ในทุ่งนาเราจะจับปลากินฮะทุกคน เราไม่รู้จะได้ปลากี่ตัวใครได้มาใครได้มาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ช่อง วิถีชีวิตรักกะเหรี่ยงด้วยนะฮะ นี่นะทุกคนก็ลอง ขมันขม้นเตรียมอุปกรณ์เท่าที่มีอยู่ฮะ เรา นี่ในหนองนี้ในน้ำนี้
บ่น่า
ในบ่อนี้ในบ่อนี้เขาบอกว่ามีปลาเยอะอยู่นะไม่รู้จะมีเท่าไหร่นะฮะทุกคน
ว่าห้าสิบ
เรามี ตาไข่อะไรไม่รู้จับปลา
ใช่ธรรมชาติ
นี่หลานชายสุดหล่อของผมตอนนี้ลื้น เราลื้อสี่ขีดขวานหมดแล้วนะครับทุกคน ตอไม้กิ่งไม้ลื้อออกมาหมดแล้ว เรายังไม่ได้หว่านแหนะ
มันด้านล่างนี่ด้านหมูนั่นไปล้านไป
ไม่รู้ถ้าหว่านแหออกมาแล้วจะได้กี่ตัวลองไปดูฮะ
ไปย้อนเลยไปเลย
จะของ
ปะกูของของที่บ้าน
โอ้ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม มีปลาไหมเนาะ จะมีปลาหรือเปล่า
อืม
ได้ได้ได้กุ้งตัวใหญ่มาตัวนึงครับทุกคนกุ้งตัวใหญ่ฮะ
กุ้งตัวใหญ่กุ้งตัวใหญ่
กุ้งตัวใหญ่โอ้โหดู
เยอะบ่ใส่ไข่ที่
เห็นไหมเนี่ย
มาเยอะอยู่ใส่ไข่เนี่ย
กุ้งอะไรเนี่ยกุ้งแม่น้ำโอ้โหกุ้งแม่น้ำขนาดใหญ่ขนาดไม่ใช่กุ้งแม่น้ำนี่คือกุ้งบึงแล้วอยู่ในบึงน้ำ
ทุ่งนาฉีดของแล้วจะถือ
โอ้โหตัวใหญ่ได้อะไรเนี่ยดูดู ได้อะไรบ้าง ฮะ
แต่ชอบอยากคือมันยาเหมือนอย่าไป
ปลาเนื้ออ่อนปลาเนื้ออ่อน ปลาเนื้ออ่อน
ปลา
กุ้งตัวใหญ่
ไปไปในท้องน้องกันแต่ยุบขึ้นมา
ๆไม่ธรรมดาอันนี้ปลาอะไรปลาไก่ปลาไก่ ปลาไก่
เออไปไล่อ่ะไปตัวตัวตัวเลย
อืม
ไปเลยโอ้กัน
อืม ได้มาอีกแล้วนี่ปลาอะไรครับทุกคนดูสิ
ปลาส้ม
ปลาส้มไม่ใช่แล้ว
เลยแล้ว
เขาเรียกว่าปลาคังปลาคัง
อยู่อยู่ใส่ของลองควายละยาไผ่นะชาเลยไปหนึ่งนี่เหรอ
อ่า
ชาควายยา
ปลาตัวใหญ่มาได้ปลาตัวใหญ่มาครับทุกคนปลาอะไรนี่
ยาไผ่นั่น
ได้ปลาตัวใหญ่มา
คุยยาไผ่
ดูสิว่าปลาอะไร
มันคือมันคือมันมัน
这老了解，买回去抽。
แล้วเราควายทีนี้ไม่ได้ตะอ่าตะ ละกะมา
อะไรอ่ะ
ฮะ ยาไผ่พี่ๆไป
来
ตะดองโอ้ยได้
来公有点不好嘞。
ได้กุ้งแม่น้ำอีกแล้วคุณ
ไม่
ไม่ใช่กุ้งตัวใหญ่ๆดูสิ
กุ้งกุ้งธรรมชาติด้วยนะ
เออแล้วก็ปลาอะไรนี่นั่นเราเทมันเราเท
อ่าทีนี้ครับปลาทีนี้ผมอะไรเมื่อมองใช่ไหมมองใช่ไหมมันจะผมเลย
ได้มา หวานแหทีเดียวได้มา
มา
เยอะเลย
ถึงไปแล้วก็ชี้ใส่นั่นโห ไป
เราทำนี่คือที่เดียวจะมาด้วยนะ
你们两个都不当，แต่แต่บ้านนั่นแหละ
ยาไฟแม่ท่อนี่ฮะ
นี่
ฮัลโหล แต่ย โอ้นี่ปลาเฮ้ย อืมปลาตัวอะไรปลาชื่ออะไรผมไม่รู้ รู้แต่ว่ามันคือปลาเนื้ออ่อน
เลยแล้วสองสามเลยแล้วกูเนี่ย
โอ้โหโหโห
น่า
นี่คือบรรยากาศช่วงเย็นๆนอกหมู่บ้านนะครับ
搞了半年没啥
อืม
คุยเยอะ
ชลโคมันร้อย ชลโคนี่มันเดือนไก่
อย่าเล่นพอง
นี่นะครับทุกคน ที่เราจับได้วันนี้นะกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆเลย เห็นไหมเอาชัวร์กันมา ชัวร์ก็ เห็นไหมล่ะนี่ตัวโอ้โหกี่ตัวโลสามสี่ตัวโลห้าตัวโลได้ไหมเนี่ย สี่ห้าตัวโลตัวใหญ่มาก ดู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  โอ้นี่ กุ้งแม่น้ำ นี่ กุ้งแม่น้ำกุ้งแม่น้ำ กุ้งแม่น้ำตัวเบิ่มเริ่มเบิ่มเริ่มเลยครับทุกคนเห็นไหมครับ ตัวขนาดไหนเนี่ยโอ้หนามากตัวหนามาก แล้วก็เรามีปลา ปลาก็เยอะอยู่นะนี่ปลา มีปลานี้ด้วยปลาอะไรเนี่ย เห็นไหมครับทุกคนปลาเนื้ออ่อน ปลาเนื้ออ่อนแล้วก็ปลาไก่ ปลาไก่ อันนี้ปลาอะไรไม่รู้เรียกไม่ถูกนะฮะ ปีปลาเนื้ออ่อนเหมือนกัน ลักษณะเหมือนปลาคั้นเลย